สวัสดีค่ะ ชื่อวนิพามาสิริวิโรจน์กุลหรือว่าชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ เพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทค่ะ ก่อนที่จะมาอยู่นี่นะคะ ก็ตอนนั้นเพิ่งจะเรียนจบตรี แล้วก็ใกล้ๆจะเรียนจบตรี แล้วก็มี วางแผนที่จะมาเรียนต่อโทที่ต่างประเทศนะคะ ก็ พอเรียนจบตรีปุ๊บก็ เรียนภาษา เพื่อเตรียมที่จะสอบ IELTS ค่ะ แล้วก็มาที่นี่ก็คือไม่ได้ทำงานก่อน ก็คือพอจบตรีปุ๊บก็ เรียนภาษาแล้วก็มานี่เลยค่ะ ปริญญาโทบริหารธุรกิจค่ะ สาขา International Business ค่ะ ทำไมต้องเป็นประเทศนิวซีแลนด์ เพราะว่าที่บ้าน เขาจะห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็เพราะว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย แบบขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเหมือนเสนอ มาให้เราว่าแบบเป็นประเทศนิวซีแลนด์ไหมเพราะว่าเขาเป็นห่วงเพราะว่า เป็นผู้หญิงแล้วก็ มาเรียนที่ต่างประเทศคนเดียวเป็นปีๆอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็ เน้นเรื่องความปลอดภัยค่ะ เตรียมสอบ IELTS ยากไหมยากมากค่ะ แล้วก็ ส่วนตัวคือไม่ได้เรียนเป็นอินเตอร์มานะคะ ก็คือเรียนภาคภาษาไทยปกติค่ะ แล้วก็ ไปโรงเรียนภาษาเพิ่มเติมก่อนที่จะสอบ IELTS ก็คือเตรียม ฟังพูดอ่านเขียน 4 part ของ IELTS ปกตินะคะ ส่วนตัวเนี่ยสอบทั้งหมด 4 รอบกว่าจะถึง requirement ที่ต้องการนะคะ ครั้งแรกเนี่ยได้น้อยมาก เพราะว่ามันเหมือนว่ายังจับจุดอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็พอครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ย มันก็จะหลุดแบบ part หนึ่งไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องสอบใหม่หมด ใช่ ก็คือรวมทั้งหมดก็คือ 4 รอบค่ะ กว่าจะแบบ ผ่านทั้งหมดนะคะ ที่นี่นะคะ ก็เรียนบริหารธุรกิจใช่ไหมของ University of Auckland ค่ะ รุ่นที่เมย์เรียนนะคะ เป็นคนไทยคนเดียวค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเพื่อนต่างชาติหมดเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชียค่ะ ก็มีแบบ เพื่อนบ้านเราก็มีค่ะ มีเวียดนาม มาเลเซีย พม่า จีน เกาหลี อินโด ฟิลิปปินส์ อินเดีย ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอเชีย แล้วก็ kiwi ก็มีค่ะ แต่ว่าจะน้อยกว่า ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอเชีย ทุกคนน่ารักมากค่ะ แล้วก็โชคดีที่ว่าเพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเหมือนว่าพอเพิ่งจบปริญญาตรีแล้วก็มาต่อโทเหมือนกัน ก็คือจะ บางคนก็จะไม่ได้มีประสบการณ์การทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบรุ่นรุ่นเดียวกันไม่ได้ห่างกันมากค่ะ แต่ว่าทุกคนน่ารักมาก เปิดเทอมเทอมแรกเงี้ยค่ะ เขาจะแบ่งเป็น quarter quarter หนึ่งคือ เรียน 10 สัปดาห์ค่ะ ช่วงเปิดเทอมใหม่ๆ หรือว่าช่วง quarter แรกเนี่ยค่ะ มันอยู่ในช่วงปรับตัวของเราก็คือ เพราะว่าการเรียนการสอนของที่เนี่ยค่ะ ด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ระบบอะไรเงี้ยมันจะต่างกับที่ไทยค่ะ ช่วงเทอมแรกก็จะอยู่ในช่วงปรับตัวในการ อ่านหนังสือสอบหรือว่าการทำ assignment ต่างๆนะคะ ก็ ใช้เวลา1เทอมในการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเรียนการสอนที่เนี่ยค่ะ ยากไหมก็ไม่ค่อยยากค่ะ เหมือนเราก็ค่อยๆเวลาไปเรียนหรืออะไรเงี้ย เราก็เหมือนปรับตัวไปวันต่อวัน เพราะว่าเราก็มีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้ตลอดเวลา เวลาครูสอนหรือเวลา ทำเขียนรายงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขียนรายงานเขียนสอบ ก็คือก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆ เหมือนเราก็จะรู้ แนวทางมากขึ้นว่าการสอบก็จะเป็นข้อสอบประมาณนี้ เราต้องเขียนประมาณนี้ หรือว่าการเขียนรายงานเขาต้องการประมาณนี้ เราต้องเขียนประมาณนี้ ก็คือใช้เวลาเนี่ย1เทอมค่ะในการเรียนรู้ระบบทั้งหมดค่ะ แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ แล้วก็แบบครูก็คือ เข้าถึงได้ง่ายค่ะ มีคำถามอะไรก็คือถามเขาได้หรือว่า เพื่อนเหมือนกันค่ะ มีอะไรก็ช่วยๆกันถามๆกัน เพราะบางคนก็แบบรู้บ้างไม่รู้บ้างแล้วก็แชร์ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ